กลัว พี่เจเดนดูดิเจเดน เจเดนตกใจ เอาน้องบอกตกใจลูก เจเดนพอแล้วน้องบอกตกใจ วันนี้จะกินอะไร วันนี้จะกินอะไร เจเดนพอแล้ว วันนี้จะกินอะไร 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 ทำไมจะกินแต่ไอซ์ล่ะ เจเดนวันนี้กินอะไร ทำไมกินแต่ไอซ์เมน่าวันนี้กินอะไร กินอย่างอื่นได้ไหมช่วยแม่คิดเมนูหน่อยสิแม่คิดไม่ออกเนี่ย เอ้ากลัวเหรอ วันนี้กินอะไร อย่า โอ้เบาๆลูก กินอะไรครับ
กินไก่ย่าง
ไม่มี กินอะไร
พลาสติก
ไม่ใช่
กิบลิง
กิบลิงฮะไม่น่าจะไปกินอะไร
ไอซ์
โอ้ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่จบเลยเหรอกินไอติมนะเราจะไปกินอะไร
ไอซ์
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่องอะไรครับ
กับดีกับดู
Phakdi Manee family นะคะ วันนี้จะพาไปหนูจะไปไหนกิบลิงมีขายที่ไหน
กิบลิงขายที่แอดดี้
แหมมีเราจะไปตลาดน้อยบ้านเรากันนะคะไม่น่าจะไปกินอะไร
ไอซ์
อ่ะไอซ์อีกแล้ว
ไอซ์
Are you ready?
Go.
Go.
แอดดี้
ถึงแล้วนะคะ ตลาดน้อยในเมืองของเรา
ตลาดน้อยของเรานะคะ น้อยจริงๆค่ะเดินแป๊บเดียวก็ครบรอบแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มีร้านมาประมาณสัก 10 ร้านได้ ซึ่งปกติก็จะประมาณ 6-7 ร้านแค่นั้นเองค่ะ มิวพยายามอยากจะถ่ายคลิปมาให้เยอะๆแต่ว่าถ่ายไม่ได้มากนะคะ เพราะอีกมือหนึ่งต้องอุ้มยายมณีนะคะ เพราะว่านางงี่เง่านิดนึงค่ะ
ไก่
ไก่เขาทำเสียงไงไก่อะ พอแล้ว เสียงตรงโบสถ์นะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์แล้วก็มีรูปไก่ เวลาก็เลยทำเสียงไก่
ไก่
ปลาลูกปลา ปลา
ปลา
อย่า เอาเจเดนมากินลูก อร่อยปะ
No.
อะไรนะ
No.
ร้อนมาไม่เป่าก่อนทั้งนั้นอะ
No. No. ไก่
เอา
ไก่
เจเดนอร่อยไหม
อืม โอเค
เดนจะไปไหน
นั่น ก็ปี
ไปไหนนะ
ก็ปี
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ก็ปี
ตัดอะไร
กระปู
ไม่ได้ยิน
กระปู
ไปตัดกับใคร
ป๊าป๊า ป๊าป๊า มินานาเอ็ดดี้
มาป่าไปไหน
Waar ik heen gaat?
อ่า
Naar de kapper.
<laughs> ตัดผมไป
Je hebt wel even koud. Oh jee.
เจเดนตัดผมเสร็จหรือยัง หล่อไหมครับ จริงเปล่า คิมให้อะไรครับ ชอบไหม
ดูดูดู
เวลาตัดผมหน้ามานิดหน่อย เพิ่งตื่นเลย
Violetta.
ดูซีเดียบีด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเป็นดอกไม้
ดู
เอาวางไว้สิลูก
ดูอันนี้
เอาวางไว้ลูก
ดูอันนี้
ย่า
ดูอันนี้
ไหนไม่ดึงของเขามานะลูก
แล้วเราก็ได้กระถางนี้มาตกแต่งบ้านนะคะ
เดี๋ยวนะกินอะไร กินอะไรนะ ไอซ์อีกแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร Patat ไอซ์ไหม
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ อยากเห็นคลิปแนวไหนหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงก็บอกกันได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังแก้ไขปรับปรุงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ